ทำมือเนาะ ท่านก็ทำมือเหมือนกับกำลังให้พรเนาะ แล้วก็ขีดจากตรงช่วงนี้เนาะตรงช่วงจีวรเนาะ นี่ก็จะขีดแขน ขึ้นมานะครับเห็นไหม นะครับนี่ขีดเป็นขึ้นมา และขีดเป็นอุ้งมืออาแขนตรงนี้เฉียงอีก เนาะด้านนี้เฉียงนะครับ เห็นไหม ขีดเฉียงเฉียงนะครับ จีวรให้ลงมาหน่อย นี่ ขีดเฉียงเฉียง เราก็จะวาดนะครับช่วงแขนเนาะ นะครับ เส้นเนี่ยตรงนี้ให้หนาๆเนาะ เส้นโค้งเนี่ย นะครับ นี่แล้วคราวนี้ เราก็จะ วาดตรงส่วนของอุ้งมือเนาะ น้องๆก็ได้ฝึกวาดตรงมือด้วยเนาะ นี่ขีดเป็นโค้งมาครับ นี่ ขีดมาเป็นอย่างนี้แบนๆเห็นไหมขีดเป็นโค้งนะครับแล้วคราวนี้ ก็ขีดตรงนี้ ปึ๊บ นะครับ ขีดตรงนี้ แล้วก็ขีดเป็นนิ้วนะครับ อีกข้างหนึ่ง นี่เป็นนิ้วโป้เนาะ นี่ก็คือนิ้วโป้ใช่ไหม ขีดให้ดูลักษณะแบบนี้ก่อน นะครับ แล้วขีดเหมือนรูปตัวยูเนาะ นี่เหมือนรูปตัวยูเลยนิ้วโป้ เห็นไหม นี่เป็นรูปทรงแบบนิ้วเนาะ นะครับ ปางคล้ายๆ ท่านก็ให้ศีลให้พรนะคราวนี้ เราก็ พอได้ตรงนี้เสร็จก็ทำข้อนิ้วเนาะ ขีดขึ้นมาเนี่ย